กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวเตียงก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปทางบ้านดงนาคำพี่น้องเอ้ย อ่าก็คือสิไปหาสาวสมใจพี่น้องเนาะที่เราเป็นแม่ฮ้างแล้วก็ อ่าอยู่กับลูกน้อยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าอยู่กับลูกน้อยคนหนึ่งแล้วก็อยู่กับต๊อบ ก็อาศัยที่เพิ่นอยู่นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้บ่าวเตียงก็ เสียข้าวแล้วก็พวกมีพวกปลากระป๋องเข้าไปให้เลาพี่น้องเอ้ยเนาะมีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้บ่เตียงช่วยเหลือเราเบื้องต้นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย กะสิซื้อไปให้เลามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะพอได้เราอยู่ได้กินกับลูกกับเต้าเราก่อนพี่น้องเอ้ยเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลังเนาะพี่น้องเนาะโอเคไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องว่าเราสิอยู่เฮือนหรือบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอด เฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดี สวัสดี เฮ็ดหยังอยู่นี่ ฮะ มาอ่าเด้อเดี๋ยวไมค์หน่อยเด้อ อ่า โดเดดช่องอันนี้เนาะ
<laughs>
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
โอ้โดดข้าวเที่ยงหั้นใด
ข้าวเที่ยงบ่ข้าวเที่ยงแล้วแล้วไอ้ข้าวแลงยัง
กินกับหยังมื้อนี้
กินปลาทู
ปลาทู
โดย
โอ้โดยโดยโดย ใครนี่แต่บ่หนาวมื้อนี้เนาะ
โดย
อ่าเมื่อวานนี่หนาวพี่น้องเอ้ย <laughs> แดดโอ้โต
อ่อนอยู่ซำนี้
เออแดดบ่ครับ
แดดอยู่บ่
<laughs> เออกินอยู่บ่ขนม
กินบ่บ่ถามกิน
หือ กินบ่เออ
โดยแม่โดย
โดยเด้อเฮ้ย
โดยแม่
โดย สิแล้วบ่เข้าโรงร่ำโรงเรียน มีแต่อื้อเฮ้ย
<laughs> โดยแม่
<laughs> อืม
อ่างดีอ่าง
เอาล่ะบ่าวไปเอาขนมมาให้กินกันเด้อสิเด้อ เออนั่งดีๆอย่าดื้อ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่เตียงเอาขนมไปให้เพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
อ่างดี อยู่ดีๆโอ้ยแล้วเอาไปนี่เด้อ
อ่ากับนมพี่น้องเอ้ย อ่ะครับ
หนบแม่
ลงมือดูเออ โอเค อ๋อโต
ก็
หันมาพี่กว่าน่ะได้ขนมในหันหน้านี้เลยนะ
อ่ะพี่ได้ได้ได้หันนะก็มาได้เพิ่น
<laughs> เห็นว่ากะ
นี่นี่นี่หันมากล่องพี่แอนฮะอ่าอ่า
โอ้ ได้ขนมในหันหน้านี้กันเลยนี่
ไหนขนมแล้วมาโปรดอืม
<laughs> อ่าแกกินด้วยครับแกกินด้วยฮะ
แกะเบิ่งแกะเป็นบ่เบิ่งเบิ่ง แกะบ่
อืม แล้วจักปีก่อ
เจ็ดปี
อ่า โดยโดยโดย กินแกกินเดี๋ยวแบ่งหมู่กินเด้อ
เบิ่งแกะให้เบิ่ง
<laughs> อ่าแกให้เพิ่นด้วยฮะ
เบิ่ง แกะจังซั่นนี่อ๋อ
อ่ะ อยู่เหงา ดึง เฮ้ถอดรถนี่นี่นี่ถอดเลย เอาเอาข้าวได้อันเดียวนี่เอา
อืม อืม
กินนะ
โดยอ่ะกินห้ามกิน ได้หยังกินแลงมื้อนี้
ยังบ่มีหยัง
เออจักสิหาหยังเนาะ
บ่มี
โดยพี่น้องเอ้ยในโคกในขนมนี่ก็
เนาะ
ยามแลงนี่บ่มีเนาะ
บ่มีบ่ได้อยู่ทั่วไร่อยู่นา
อืมมีแต่ยามผงยามฝนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดนั่นบ่ได้ขวัดเสาขวัดถ่านบ่มื้อนี้
เพื่อสิได้ขวดนมเขาเนาะเขาหากะเขายังบ่ทันได้จกมันเย็นพอได้เตาอบนี่จึงได้ขวดนะ
อ๋อ จักจักมื้อก็ได้ขวัดเทื่อหนึ่งนี่
ว่าเทื่อก็สี่ห้ามื้อพอละ
อ๋อ
เตาก็ยังบ่ทันได้เย็น
โดย เพื่อมันสิเย็นเพื่อมันสิอันนั้นเนาะ
โดย
อา
มันคือเตาผีเขาได้
โดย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  แต่บ่ได้ขวัดถ่านก็บ่มีแนวเฮ็ดแล้วนี่เนาะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ย จักสิเอาเงินมาค้ำมาใช้ซื้อลูกซื้อซื้อให้ลูกให้เต้ากินเนาะ
บ่มีนะอาศัยแต่ ลงขวดทาน
อืม โดยแซ่บบ่หำ โดยแหละเฮ้ย
โดยอะแม่ลืมเลยบ่ <laughs> มีแต่อึ้งอึ้งฮะเรานั่งดีๆ
<chuckles> เออคือแม่ก็ดอกหั้นน่ะก็
อ่า
<chuckles> เออ โอ้แข้งเพิ่นมีแต่นั่งแบบซี้เนาะ
แบบสี่ได้นะขี่เกิบกะไปทางขางหั่นแหละ
อา
ใส่เกิบขีบก็มีแต่ว่าโค้งเขาจังซี่บ่ซื้อ
เออๆๆ โดย อือปกติก็ อันใส่เกิบอยู่บ่เพิ่นย่างไป
นี่เกิบเพิ่นให้ใส่เพิ่นเบิ่งดูว่าเกิบในหันน่ะซื้ออยู่บ่เด้ๆๆไปเอามาดูหั่นนะ
เอามาเบิ่งดูหั้นล่ะ
ไปลองเกิบเบิ่งดูไว้ๆ
มาเบิ่งดู
ใส่เพิ่นเบิ่งหั่นเร็วๆๆเออไปๆๆหั่นน่ะเกิบเจ้านะหั่นน่ะ เด้ๆๆบ่ซิ่งอ่ะ เออนั่นแหละ
ยังไคแหน่แต่พอย่างได้เนาะ
โดยเอามามาเกิบนะใส่เพิ่นเบิ่งหั่นเด้เกิบนั่น เร็วๆ
ถ้าย่างบ่ได้แล้วพอแรง
ใส่มาให้เพิ่นเบิ่งน่ะ มาไวๆย่างมาไวๆย่างมาไว ย่างมาไว
อื
หาเด้หาเด้หาเด้
ม
ใส่ดีๆตินี่ย่างให้เพิ่นเบิ่งหาเด้
ใส่ดีๆแล้วย่างเบิ่งดูหั้นล่ะย่างเบิ่งดูหั้น
ย่างย่างย่างกลับไปกลับมาเด้อค่ะ
อ๋อมันไปได้แต่ทางข้างไปซี้
โดย
เออ ว่าแต่ยังน้อยก็เป็นไปซี้บ่หรือว่า
แต่น้อยหันมันจะไข้กว่านี้อีก
อ๋อ โดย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 แต่ยังน้อยหั้นมันแฮ่งอยากเบี้ยวกว่านี้บ่
โดย
อื
ย่างค้าง
ม ย่างปิ้นข้างไป
โดย
<chuckles>
ของกูเอ็นเพิ่นบ่ทันได้แข็ง
เออ อ๋อยังบ่ได้เข้าห้องน้ำ
มันก็รีบจังซี่แหละ
อืม
ขานี่รีบกับขาก็รีบไปนำ
อืมมันลีบขึ้นเบิดเลยบ่
โดย
ลีบขึ้นยาวฮอดพี้บ่
รีบรีบหมดแล้วนี่
โอ
ว่าแต่อันเดียวหั่นน่ะนั่นน่ะ
้ อืม มันเบี้ยวไปทางข้างเลยเนาะ
ขาสองข้าง โดย
อา
ใครแต่ว่าย่างได้ยังว่า
โดยโดยยังดีแต่ว่าย่างได้พี่น้องเอ้ย
เด็ก ผู้ละคนได้รีบซำนี้ย่างบ่ได้แล้ว
อืม แม่นแม่น อ่าเก็บไว้ยอมกินเด้อเบิดนะฮะเพื่อระเบ้าสิมาอีก
อืม
<laughs> ข้าวน้ำกินก็มีอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ซื้อว่านนี่
เออโลเท่าไรอยู่พี่นะ
โลนึงหกพัน
หกพันพู้
โดย
ป๊าโดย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 มีแต่ซื้อเอาเนาะ
โดย
ซื้อข้าวโลข้าวปองกินเอาไปไปเชื่องไว้ไปเชื่องไว้
จะนำโต๊ะใส่เลย
<laughs> อ่าโดยวันนี้ข้อยก็แวะเอาข้าวมาให้อ่าเดี๋ยวไปแบกข้าวมาให้ก่อนเด้อ
โดย โดย
โดยพี่น้องเอ้ยนี่เนาะเอาข้าวมาให้เราก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าจักกระสอบหนึ่งเนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ว่าเตียงได้ยกมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยก็มีปลากระป๋องแพ็คหนึ่งมีแก๊สหนึ่งหรือว่ามาม่าหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ข้าวสารกระสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยอ่าบ่ได้บ่ได้ให้เราได้อยู่ได้กินกับลูกเราอันสมมุติว่ากระสอบหนึ่งได้บ่เดือนหนึ่งเจ้ากินกับลูก
นี่แหละ ประมาณนั่นแหละ
โอ้ได้อยู่เนาะโดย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 อย่างนั้นก็ช่วยเราได้เดือนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะพอได้เราได้อยู่ได้กิน
โดย หนังดีๆก่อนนะฮะ
อืมเอาบัดนี้ครับอันน่ะบ่เตียงสิเอาเงินไว้ให้เด้ออันน่ะสามแสนกีบเป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยพู้นแหละมาฝาก
เบิ่ง
ฝากไว้ให้เจ้าอ่าแล้วก็ข้าวนี่ก็เป็นของแม่บุญรับอยู่ต่างประเทศพู้นเนาะอ่าเพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่เตียงซื้อแล้วก็ไว้ให้พี่น้องผู้บ่มีข้าวกินหั้นแหละเอ้าให้เจ้าอันน่ะขอบมกขอบใจอวยพรให้เพิ่นแหน่เว้าซะนี่แหละ
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีที่มาเอานำเงินนี่มาให้ขอให้อยู่ดีไม่แห้งอายุมั่นขวัญยืนตลอดไปเด้อ
อืม อืมสาธุโดยโดยบักหล่าอวยพรเป็นบ่
ถูก อวยพรเป็นบ่ลูกอวยพรเด้อ
<laughs> อวยพรเด้อให้ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ดีมีแรงเด้อว่าซี้
เนี่ย ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อเว้าดู
เว้าเป็นอยู่บ่ เว้าเป็นอยู่บ่เว้าเบิ่งดูหั้นล่ะ
นบดูให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
อ้าวเว้าบ่เป็นแล้วสิได้กินขนมซะ
เอานบให้ให้ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อจ้ะ
เดี๋ยว รอบหน้าได้กินหลายกว่านี้อีกเด้อ
ดีไม่แห้ง
อาส่ำนั้นแหละ <laughs> โดยเออเอาบ่เป็นหยังซะเดี๋ยวบ่าวกลับก่อนบัดนี้เด้อ
โดยเห็นไหม
โดยหันหน้ามาพี่ก่อนดูหะ
เฮ้ย
หันหน้าพี่ก่อนบ๊ายบายดู
บ๊ายบา
บ๊ายบายดูเออ
ย
<laughs> โอเคพี่น้องเนาะบ่เตียงก็สิเอาข้าวไปให้สาวต้าเราต่อเลยพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็อยู่ใกล้กันนี่แหละสาวต้าที่เราเป็นเป็นตุ่มในต้นกระตูหั้นนะพี่น้องเนาะไป <coughs> กับมีแก๊สหนึ่ง <laughs> หนักอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคือซื่อเนาะเฮ็ดคือบ่หนักก็ซื่อพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าสวัสดีสตาร์ เออโดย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  อ่านั่งอยู่ขี่รถไฟมาพี่ก็ได้เดี๋ยวขอเสียว่างไว้นี่เด้อ <laughs> โอ้ โดย สบายดีด้วยฮะ สบายดีด้วยฮะ <laughs> โดย อันบ่ได้ไปใส่บ่มื้อนี้
ไปสิไปซื้อมากินแล้ว
โอ้โดยโดยโดย ว่าจะไปซื้อได้กินเดี๋ยวเด้อ อ่ะขอโทษเด้อไปซื้อได้กินอยู่ทางไหนเนาะ
อยู่บนท่านี่ฮะ
เอ้าเพิ่นเพิ่นมีขายบ่
โดย
เป็นตลาดบ่หรือว่านะ
บ่เป็นห่านเปิดเพิ่นขาย
อ่าเป็นร้านค้าร้านขายนะ
โดย
โดยจักสิหาหยังเนาะอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาพี่
โดย
พี่น้องเอ้ย
มานั่งพี่ลูก
ตลาดนัดบ่ได้มีบ่แถวนี้มีแต่ ตลาดหลักแปดพุ่นบ่
บ่มีตลาดนะ
โอ้โดยโดย มื้อนี้ก็อันว่าเตียงซื้อข้าวมาให้ เห็นว่าอันน่ะบ่มีข้าวกินเนาะ
โดย
อ่า กับอันมีแก๊สหนึ่งพี่น้องเอ้ย กินได้เหิงเติบอยู่บ่ข้าวกระสอบหนึ่ง
ได้อยู่สองเดือนปลาย
กับ สองเดือนปลาย
เลย
สามคนน่ะได้
เลย
ป๊าโต
สิเข้าสามเดือนแล้ว
ผู้โดยโดยโดย จะกินบ่เปลืองปานใดดอกเนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยแล้วก็ เด็กน้อยนี่ก็กินบ่หลาย ส่วนหลายสิมักกินขนมหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยคุมื้อนี้ <laughs> กินอยู่บ่มีนี่ล่ะ หึ
กินเลยเนาะ
มากินบ่ กินบ่มี
โดยเนาะ
อ๋อ <laughs> โดยโดย อันจักปีนะผู้นี้
สี่ปี
สี่ปี อ๋อโดยโดยโดย พอดีบ่เตียงเอามีเสื้อเอาเสื้อมาติดรถมาอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไปให้น้องเพิ่นลองใส่เบิ่ง บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะ
นั่งลงดีลูก
อืมนั่งลงดีๆเอาบ่เสื้องาม ฮะ
โดย
เอาอยู่บ่เสื้องาม
โดย
เอา
อย่าอมมือ
อ่า โดยผู้นี้สี่ผู้นี้สามบ่
โดย
อ่า โดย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  หาสายเดียวๆสิบ่กวนเพิ่นพี่น้องเนาะแล้วก็ สิไป <coughs> ซื้อแนวอยู่แนวกิน อ่า มากินแลงหั้นแหละเนาะ
โดย
ตอนเว็นนี่ได้หยังกินกับข้าวตอนเว็นนี่
ยังบ่มี
อันเว็นตอนเที่ยงที่ผ่านมานี่นะ
กินข้าวเปียก
กะเปียกโอ
โดย้
โดยโดยเพิ่นมีหยังขายสมมุติไปซื้อในร้านค้า
มีหลายอย่างอยู่
อ่าเจ้าสิไปซื้อหยังเจ้าสิไปซื้อนะ
ว่าจะไปซื้อปลาแหละเรากินอื่นบ่ได้แล้ว
ปลาปลาหยังเพิ่นขาย
อย่างนั้นปลานิลปลาทูหั้นนะปลาดุก
กินแนวอื่นบ่ได้บ่
กินหน่อไม้มันเจ็บกระเพาะเราใส่สโลมได้วันกินเนี่ย
เจ้าหั้นใด
โดย
อ่า
เป็นเมื่อย ไปเป่าเพิ่นว่าว่ากระเพาะแบบมันไปตามเส้นเลือดเด้
กระเพาะขึ้น กระเพาะไปตามเส้นเลือด
โดยไปเป่าอยู่บ้านบ้านโคกนะ
มันโคก
โดย
โอ้บ้านข้อยนะมันโคก <laughs> ไปเป่านำไผน่ะ
จักน้ำ
เพิ่นชื่อหมอหยังเพิ่นชื่อ
ชื่อ หมอมีบอก
อ๋อ
ชื่อเพิ่น
ตะหมอมี
โดย
โดย แล้วเพิ่นว่ากระเพาะไปตามเส้นเลือด
โดย
แล้ววิธีรักษาเพิ่นเพิ่นแนะนำเฮ็ดแนวใดบัดนี้
ต้มหากยากินนะ
เพิ่นเอาให้อยู่บ่
บ่
อ๋อเอาเฮ็ดเราเฮ็ดได้ได๋สิเราไปหาในไสบัด
ซื้อซื้อขี้เหม็นมาวานนี้พอว่าสิเฮ็ดยาให้กินว่ะ
โอ
ทานขี้เหม็นแล้วมาตากแห้งแล้วเพิ่นสิตำแล้วเอาน้ำผึ้งใส่
้ อ๋อเจ้าเคยเป็นอยู่บ่
เคยเป็น
เออแล้วเฮ็ดแนวใดมันเซาแต่ก่อนน่ะ
กินยาอยู่โรงหมอนี่โรงหมอคลินิกนี่เพิ่นวางให้
อ๋อ
เงินสี่แสนกินกะเซาแล้วเราก็กินนิวพิษอีก
กินอันน่ะกินตำบักหุ่งกินหน่อไม้มันก็ขึ้นอีกเนาะ
เลย
อ๋อ
เพิ่นก็ห้ามบ่ให้กินอยู่ แต่อยากกิน
โดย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  แต่เฮ็ดจั่งใดมันบ่มีแนวกินเนาะ
เลย
อ่าบัดนี้เพิ่นไปเป่านี่เพิ่นให้กินแต่หยังอะน่ะ
เพิ่นก็ห้ามบ่ให้กินเครื่องดอง
อ่ากินปูกินปลาไปซี้บ่
แบบ หน่อไม้แบบอันนี้ โดย
โอ
หน่อไม้หมัก้หุ่งหมักพริกเพิ่นบ่ให้กิน
โดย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  อ้าวใส่จะว่ามันค่ำแล้วอันข้อยสิเอาเงินให้เจ้าหนึ่งแสนกีบเด้ออ่าไปซื้อ อ่าในอยู่ในกินหั้นแหละแล้วกับอันข้าวกับหมี่นี่ก็เป็นอันของแม่บุญรับเพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียงซื้อมาให้เจ้าในมื้อนี้ขอให้เจ้าอวยพรขอบมกขอบใจเพิ่นแหน่ชาวต้า
ขอบมุกขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อ
<sighs> โดย
แม่ยังก็แม่บุญแม่บุญหับ
แม่บุญรับโดย
ขอให้แม่บุญหับอยู่ดีมีแฮงบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้ความให้อย่าไม่มีเด้อ
อืมสา
ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
โดยสาธุเนาะโดยโดย <laughs> ไปบัดนี้อันละบ่าวเด้อขอโทษเด้อ อันละบ่าว อ่าซื้อเสื้อมาติดรถแต่ว่าบ่รู้ว่าสิใหญ่หรือสิน้อยส่ำใดเนาะไปเลือกเบิ่งไปล่ะไป <laughs> กินนำแหน่กว่านมน่ะ <laughs> มีเด็กน้อยจักคนเอานี่น่ะ
มีเด็กน้อยสี่โต
สี่โต <laughs> เออซื้อเสื้อเด็กน้อยมาให้นึง เออ มาเลือกมึงด้วยฮะล่ะเดี๋ยวว่าสิเอาให้คนละโต อ่ะ เลือกเอารถเอาคนละตัวบ่ฮู้เสื้อแขนยาวบ่ฮู้ว่าสิใหญ่หรือน้อยโพดเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็เอามาเลือกให้เราเราก็ได้จะชวนได้ลูกเจ้าน่ะบ่ฮู้ว่ามันใหญ่โพดบ่จักพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าประมาณห้าหกปีนี่พอดีแม่ใช่เพิ่นบ่จัก <laughs> เนาะพี่น้องเจ้าใช้ได้บ่ฮะตาตา
จัก
เออน้องเพิ่นได้ใช้ได้อยู่บ่ของเจ้าใช้ได้บ่เออโดยเรามาเลือกเอาไหมไปใช้คนละตัวมาเอาเบิ่งด้วยเออพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นของเด็กน้อยแล้วนี่เนาะเบิดแล้วบ่จักของเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยโอ้โดยโดยโดย
เลือกอันนี้
<laughs> เบิ่งหาพื้นเบิ่งดูหั่นล่ะเอาแล้วถ้าเจ้าใช้ได้ก็เอาคนละตัว
เออ
อืมเออน่าจะพอดีเออพอดีตัวน่ะ
เป๊ะเลยค่ะ
อ่า
นุ่งมึงดูหาดุงดู
ใส่มึงดูหั่นล่ะใส่มึงดูหั่น
เบิ่งบักตีจะว่ามี
เบิ้งใส่ให้
เออเลือกเบิ่งดูหั่นเอาให้คนละตัวหั่นแหละ
โอ้บอกอะไรกับให้แก
บ่ให้แกะป้ายบ่เออเพิ่นย้านแกะป้ายเพิ่น
คือว่าเสีย
นี่ตัวใหญ่
หนูนู่น
โอ้ยัน
เด้นะ
ใส่บุนี่แน่
อืมพอดี
ยังใหญ่เลย
รอแล้วบัดรอแล้วบัด
เออนี่ละงาม
บ่เออเอาตัวนั้นล่ะเอาตัวหนึ่งฮะแต่ตัวแต่ตัวใส่ได้
อ้าวบ่มีเสือน้อย
เสือน้อยโอ้ยันเบิดเท่านี้บ่จักเอ้ยเดี๋ยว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 
น้องอ้อบัด
เดี๋ยวเดี๋ยวพอดีงามเลยเนาะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเบิ่งก่อนโดยเอารถเจ้ากับตัวหนึ่งฮะโดยจุดแล้วมีแต่ผู้ใหญ่ๆมีแต่ผู้ใหญ่ๆใช้ได้อยู่บ่
ใส่จ้าเบิ่งจีน้องเบิ่ง
ได้อยู่นะ
ให้รถเจ้าชะตาได้เอาแม่ตัวหนึ่งเลือกเอารถตัวหนึ่งฮะหมอน้อยนี่สุกสิมีอยู่นะสมหมอน้อยนี่
ได้แล้วตัวนึง ทำทำนี่
เออพอดีเลยโอ้แม่ผู้ใช้ได้ฮอดแม่ผู้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นของลูกหรอกอันนี้เนาะ
บักใหญ่บักเต
<laughs> เออตัวใหญ่เลยโอ
เปลี่ยน้กันน้อยแม่
เปลี่ยนกันบ่ได้ของโตมันน้อยพอดีแล้ว
ยันแกมันใหญ่ลูก มาเด้เออ เอาแต่เบิ่ง
ใช้ได้อยู่บ่ เออได้บ่โอ้ได้ก็เอารถคนละตัวฮะ เด็กน้อยบ่ได้บัดนี้ผู้ใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย นี่นี่ละเอามึงดูน่าจะน้อยอยู่นี่
ลายการ์ตูนน่าสิน้อยเถอะตัวนี้
อ่า น่าจะเป็นของเด็กน้อยอยู่
อยากได้ยังเด้เพิ่นให้เด้เด้
<laughs> นี่ได้อีกตัว <laughs> ก็เอาลายแท้เออพอดีอยู่ตัวนี้
เด้เด้
โอเคเออใส่ใส่ใส่
โอ้ย
อยากได้ลายก็บ่ไล่เด้อเฮ้ยได้คนละตัวเฮ้ย ตัวจะเอาสีนี้บ่ ฮะ ตัวจะเอาตัวนั้นบ่ตัวคำจำตัวจะเอาสีนี้เอาตัวตัวนี้ให้ให้หมอนั่น
เดี๋ยวเอาการ์ตูนนี่วะ
เดี๋ยวจะเอาตัวลายการ์ตูนบ่
ลายการ์ตูนมันยิ่งกัน ลายการ์ตูนไอตี ไอตีอ่ะ
อ่ะ อยากได้ลายการ์ตูน
อ๋อแม่น ลงมาได้ ใหญ่
เออ
ฮะ
ผู้ชายที่เกี่ยวผู้หญิง
อยากได้อีกนี่จ้ะ
ฮะ
ผู้ชายที่เกี่ยวผู้หญิง
ผู้ชายใส่เสื้อผู้หญิงหั่นอันนี้ดาวยังฮู้ <laughs> ใช้ได้บ่หมอน้อยน่ะ มาเอาบ่เอาบ่ละ อ่ะ
โอ้ไอ้ยังอยากได้
อ่ะจะอ่ะเอารถอ่ะเอาคนละตัว บดเฮ็ดรวมในกระยามัน
อยากได้อยู่บ่ลูก
อืม
เบิ่งแม่นุ่ง
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็บ่เตียงก็ อ่าสิดูขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ อ่าแม่คิมและก็แม่วันเนาะที่ฝากเงินมาให้บ่เตียงซื้อเสื้อให้เด็กน้อยเด็กน้อยนำมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย และก็แม่บุญฮับฝากเงินมาให้บ่เตียงซื้อข้าวอ่าแจกจ่ายกับพี่น้องคนทุกข์คนยากเนาะขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ ไปบ่จัน กลับบ้าน <laughs> ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อบัดนี้เนาะ